สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Doors Daily Run วันที่ 18 แล้วนะผมเย้ ว้าวโอเคครับผมทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะผมนี่เข้าสู่วันที่ 18 แล้วถ้ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจะหยุดทำแล้วนะไอ Daily Run เนี่ย <laughs> มาครับผมจริงๆเอาไว้เล่นกับเพื่อนมันก็สนุกดีแหละแต่ว่ามันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงขึ้นทุกวันนะผมคล้ายๆสุ่มเนาะมาพี่รับเฉพาะเพื่อนเท่านั้นนะผมโอเครอเพื่อนครบครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกัน เอาละครับผมมา4คนครบครับผมเพื่อนทั้งนั้นเพราะว่าพี่เอาริฟไว้ให้เพื่อนโดยเฉพาะ ก็อย่างที่บอกครับผมจริงๆ Daily Run เนี่ยมันคล้ายๆแบบระบบสุ่มเนาะก็คือแบบสุ่มว่าวันนี้เราจะเจออะไรบ้างแล้วก็ได้เล่นกับเพื่อนด้วยอันนี้มันก็สนุกดีครับผมในความคิดของพี่นะมันก็สนุกอยู่แต่ มันถ้ามันไม่ตึงหรือไม่มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้พี่จะหยุดทำจริงๆอ่ะ <laughs> โอเคห้องที่2อะ ฟืบฟืมอ้าวแล้วเพื่อนหายไปคนหนึ่งอ่ะ ฮัลโหล เพื่อน อะไรเพื่อนตัวเงียบเลย เอาชิปแล้วพี่ทำไมพี่ warp ด้วยอ่ะ พี่ก็ยังไม่ได้ทิ้งห่างอะไรกับเพื่อนทำไมพี่ warp วะออกดีสี่ โอเคครับผมมายาวไปครับผมเฮ้ยมีมือเหล็กด้วยโอเคเพื่อนคนนี้ เราจะเคยเห็นกันมาแล้วห้องที่6ฮะวันนี้ เอ้าเฮ้ย พี่ทำอะไรผิดเดี๋ยวพี่ทำอะไรผิดทำไมพี่โดน warp รัวๆ ทุกคนพี่โดน warp 2รอบแล้วนะเว้ยแบบว่างงๆเลยแล้วทุกคนเห็นทุกครั้งที่ถูก warp ไหมพี่ก็เดินติดกับเพื่อนอยู่หรือเพื่อนรีบวิ่งเอ้า เฮ้ย เพื่อนอย่าพึ่ง เพื่อนพี่ตายแล้วเนี่ย เอ้า ชิบแล้ว เพื่อนรีบเปิดอุ๊บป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 ุ๊บเลยอะโอ้ขอกินหน่อยโดนัทเพื่อนคนเนี้ยแต่มันไม่ใช่ปัญหามันไม่ใช่ปัญหาว่าเพื่อนรีบเปิดไม่รีบเปิดแต่ทำไมพี่ถูก warp ไป warp มา เอ้า ชิปแล้ว <laughs> ลัสซี่มาตู้หาไม่เจอ เฮ้ย คืออะไรวะวันนี้พี่ถูกวอย warp ปุ๊บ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 เลยอะ มันใช่เหรอ พี่เสียงอะไรอะ เสียงอะไรเมื่อกี้ ห้องที่13เดี๋ยววันนี้พี่ไม่ได้นับห้องเลยอะกำลังงงอยู่มันเกิดอะไรขึ้นวะ นี่ถ้าพี่ไม่อัดคลิปไว้ใครจะเชื่อ แต่คนเนี้ย เขาเปิดห้องเร็วมากเลยคนที่มีปีก รอเพื่อนนิดนึง <laughs> รอเพื่อนนิดนึงคนมีปีกนั่นอ่ะเขาทำเวลาหรือเปล่าหรือว่าเขามาทำเวลาหรือเปล่า16พี่ไม่ได้เล่นเวลาด้วยนะเวลาเล่นกับเพื่อนเนี่ยพี่เล่นเรื่อยๆ 17อันนี้เพื่อนรอเพื่อนเพิ่งรอเองเนี่ยเพื่อนเพิ่งรอใน18นะ ปกติเพื่อนเปิดแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหมือนรู้ห้องมาแล้ว19โอเค เฮ้ย มีอะไรกัน เอาลัสซี่มา เฮ้ยพี่ไม่ได้ยินเสียงลัสซี่นะพี่เห็นเนี่ยคนมือเหล็กเนี่ยเขากระโดดเข้าตู้พี่ก็เลยเข้าตาม <laughs> ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย20 ถูกมาแบบงงงจัดๆเลยวันนี้โอ้เพื่อนคนนี้ก็ยังอยู่ นึกว่าตุยไปแล้วเห็นโดนว้าเหมือนกัน โอ้โหสุดจริงๆฮะวันนี้21หนูอยู่เป็นเพื่อนพ่อก่อนได้ไหม <laughs> ทำไมพี่ๆเขาตึงจังเลยอ่ะวันเนี้ย ทำไมพี่ๆเขารีบจังเลยอ่ะหนู23โอเค โอเคตู้มีตู้เดียว2ตู้ เพื่อนตู้นู้นเลย โอเค เฮ้ย อ้าว ไม่มีใครมาเหรอ เฮ้ยอ๋อเพื่อนมีไม้กางเขนเอ้าอ๋อจบแล้ว25ห้องโอเคครับผมวันนี้จบเร็วมาก โอ้โหพี่ก็รอดูว่าใครจะมาต่อที่ไหนได้โอ้จบแล้วครับผมโอเค วันนี้เล่นแบบทีมนะผม4นาที6วินาทีฮะทุกคนไปรับชมได้เลยว่าพี่โดนวาร์ปอะไรก็รู้ปึ้งปึ้งปังปังปึ้งปึ้งปังปังงงครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะและโอเคครับผมตอนนี้เราได้กันแล้วนะผม50เหรียญนะกับ1ชุบชีวิตแล้วก็3ดัตครับผมในวันนี้เอาจริงๆเข้ามาเล่นทุกวันพี่ก็มาเก็บของก็ได้นะอย่าไปคิดมากครับผมจริงๆมันก็แอบมีเบื่อถ้าพูดตรงๆอ่ะมันเบื่อตรงที่ว่ามันไม่มีอะไรแบบว่า เป็น signature ของมันอ่ะที่มันแบบยากๆจริงๆอ่ะมันสุ่มแค่20 25ห้อง30ห้องเงี้ยพี่ก็เลยเริ่มอัดเบื่อๆนิดนึงแต่ได้เล่นกับเพื่อนมันก็เลยมีความสุขขึ้นหน่อยครับผมมาวันนี้ต่อ solo run ครับผมเพื่อนออกให้เลยเพื่อนรู้เพื่อนรู้
A few moments later.
เอาละมา solo run หวังว่าคงจะไม่ warp พี่เห็นเพื่อนเหมือนได้ไม้กางเขนด้วยคนที่เป็นมือเหล็กอ่ะเพราะฉะนั้นพี่ว่าอาจจะได้ไม้กางเขนก็ได้ถ้าพี่รู้อะนะว่ามัน <laughs> ถ้าพี่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนพี่อาจจะได้ก็ได้ เอาที่สองอะ ชาแวบ จะรู้ว่าเขาไหมเนี่ย ห้องที่สามเมื่อกี้คือไม่ได้เปิดเองเลยเพื่อนเปิดให้อย่างเดียวเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วจะไปรู้ได้ไงของอยู่ไหนเนี่ยห้องที่สี่ ไปพี่เดินช้าวะห้องที่ห้าคิดไปเองมามี่ คิดไปเอง6โอเค อย่ายาครับผมลาซี่มา โหมาเร็วด้วยดิ วันนี้ลัสซี่มาเร็วด้วยดิ7มา เดี๋ยวยาวไปครับผม ชาดาม ได้ไฟแช็ก8เอามาทำไมไฟแช็ก9อย่าไปอย่าไป เฮ้ยได้โดนัทเห็นเพื่อนได้โดนัทเหมือนกัน10โอ้โหลัสซี่ จะทำให้ฉันช้าลัสซี่11แต่มาเล่นกับเพื่อนเร็วมากเลยนะเมื่อกี้4 นาทีใช่ไหม เพราะว่าเพื่อนแบบรู้ทางมากฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับเลยอ่ะเฮ้ยเอาแล้วพี่ล่ะ นี่ speedrun อยู่นะป่ะพี่12 speedrun จะมาหลงได้ไง13ก็บอกแล้วก็เมื่อกี้เพื่อนเปิดอย่างเดียวพี่ไม่ได้เปิดกับเขาพี่เราไม่รู้ทาง <laughs> หลง15แถวบ้านเรียกหลงนั่นแหละ16ชิปละผิดทาง17เพื่อนเขาไปเอา18ไปเอาไม้กางเขนตรงไหนวะเนี่ย9โอ้โหแล้วลัสซี่วันนี้เร็ว หมายถึงมันวิ่งเร็วอ่ะทุกคน ลัสซี่วันนี้ถือว่าวิ่งเร็วนะ แบบโหฟุ่มฟุ่มฟุ่มเลยอ่ะยังไม่มีแบบว่าเฮ้ยปกติจะไปต่อห้องได้ก่อนใช่ไหมต่อห้องปุ๊บแล้วลัสซี่ค่อยมาอะไรอย่างเงี้ย แต่รอบนี้มันไม่ได้เลยอ่ะมันวิ่งโคตรเร็วเลยอ่ะ21 22ทีเพื่อน มี25ห้องใช่ไหม23แล้วรัดมันมาห้องนี้เว้ยห้องที่25เพื่อนตรงก็เปิดเข้าไปเลยเป็นไงล่ะ มาดิลัสซี่มาดิ ก็มาดิครับลัสซี่โอ้โหเรียบร้อยวู้ฮู้3 นาที3 วิ 0303ครับผมก็โอเคฮะถือว่าเวลามาดีตอนแรกเล่นกับเพื่อนเพื่อนก็พยายามเปิดให้เร็วนะผมจริงๆเล่นแบบทีมนั่นก็ถือว่าเร็วมากเลยนะเอาจริงๆ4 นาทีโคตรเร็วเร็วกว่าทุกทีที่พี่แบบเคยเจอเพื่อนในทีมมาเลยครับผมก็ยังไงวันนี้จบไปแล้วนะครับผมสำหรับดอวันที่18นี้แล้วก็เข้าสู่วันที่19พรุ่งนี้ครับผมจะเจอกับอะไรสุ่มแบบไหนเดี๋ยวเรามารับชมกันครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้ฮู้เจอกันใหม่ครับผม